สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการนะครับดูว่ากราฟเนี่ยเราจะเข้าเทรดตรงไหนได้บ้างนะครับด้วยกรอบที่เป็นกรอบ supply นะครับนะการอ่าน demand กับ supply zone นะครับอย่างแรกเลยนะครับเพื่อนๆเปิดกราฟขึ้นมาก่อนนะครับนะอ่าต่อมานะครับให้เรามาสังเกตดูว่า supply เนี่ยมีบริเวณไหนบ้างนะครับแล้วก็บริเวณ demand เนี่ยมีตรงไหนบ้างนั่นเอง นะครับลักษณะของกราฟนะฮะที่เกิด supply zone นะครับมีอยู่ สอง แบบด้วยกัน หนึ่ง ก็คือการเกิด supply เพื่อกลับตัวจากขาขึ้นเป็นขาลงนะครับในการปรับตัวขึ้นเนี่ย นะครับ หนึ่งก็คือกราฟถ้าหากว่าเขาจะปรับตัวลงนะครับสังเกตไม่ยากเวลาเกิด supply นะครับกราฟเนี่ยมักจะมีการลักษณะของการเกิดแบบเป็น sideway นะครับนะด้านบนเพื่อนๆสังเกตนะครับนะอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยนะครับมีลักษณะของการ sideway ไม่ทำ high ที่เหนือบริเวณปลายไส้นะครับเหนือ high ก่อนหน้า นะครับนะแล้วก็มีการ sideway นะครับนะหลักๆนะครับนะอ่าจะเห็นว่ามีการ sideway นะครับนะทีนี้ ท้ายสุดเนี่ยนะครับ กราฟเนี่ยมีการหลุดบริเวณนะครับราคา low นะครับหรือว่าปลายไส้ด้านล่างลงมา จุดนี้เรียกว่าจุดที่เป็น supply นะครับหรือว่ามีแรงขายเทออกมานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเป็นจุดสำหรับการเข้าเทรดสำหรับฝั่ง sell นะครับนะอ่า ทีนี้ นะฮะต่อมาครับเราเรียกว่าเป็นลักษณะของ supply พักตัวเพื่อลงต่อนะครับนะเมื่อกราฟเนี่ยปรับตัวลงมาแล้วนะฮะ ส่วนใหญ่มักจะมีการพักตัวเพื่อปรับฐานลงต่อเสมอนะครับจุดนี้เรียกว่าเป็น supply พักตัวนะครับ อ่ากราฟเนี่ยมักจะ sideway ในแนวนอนนะครับก่อนที่จะ break out แล้วก็ลงต่อ นะครับโดยลักษณะของ supply นะครับพักตัวเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของการ sideway ในแนวนอนแต่ถ้าเป็นลักษณะของการ sideway นะครับแล้วก็ยกตัวขึ้น แบบนี้ นะครับ sideway up นะฮะอันนี้เราเรียกว่าลักษณะของตัว bearish flag นะครับนะก่อนที่จะมีการ break out แล้วลงต่อนะครับ คล้ายๆกันนะครับนะ อ่าแบบนี้นะครับแล้วก็มีการปรับตัวลงนะครับแบบนี้เรียกว่า bearish flag นะครับทีนี้ เมื่อเกิดลักษณะของการปรับตัวลงและมี supply เนี่ยนะครับสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือการหาจังหวะ break out และ follow ตาม นะครับนะอ่าอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยกราฟมีการเบรกลงมาใช่ไหมครับเราก็รอเด้ง test supply และ follow sell ตาม นะครับในลักษณะประมาณนี้ นะครับอ่าส่วนขาขึ้นก็เหมือนกันครับ นะกราฟเนี่ยนะครับปรับตัวขึ้นมามีการพักตัวในแนวระนาบอ่าเรียกว่าเป็นแนว demand นะครับพักตัวไปต่อ นะครับนะแบบนี้ นะเวลากราฟปรับตัวขึ้นต้องดูด้วยนะว่าเป็น trend up หรือว่าเป็น trend down นะครับถ้ามีเป็นเทรนขาขึ้นเนี่ยก็ต้องดูว่ากราฟเนี่ยพักตัวในแนวนอนไหมนะครับนะส่วน bullish flag เนี่ยนะครับกราฟถ้าเป็นรูปแบบการพักตัวเป็นลักษณะของ flag เนี่ยจะเป็นลักษณะของการ sideway down นะครับก่อนที่จะ break out แล้วไปต่อนะครับในลักษณะแบบนี้นะครับนะอันนี้เป็นลักษณะของตัว bullish flag นะครับอ่านะครับ bearish flag ก็ตรงกันข้ามนะครับนะถ้าเป็นขาขึ้นจะ sideway down ก่อน break out ไปต่อนะครับต้องดูด้วยนะว่าแนวโน้มเนี่ยเป็นขาขึ้นไหมเพราะว่ากราฟเนี่ยเบรกขึ้นมาเห็นไหมครับก็เป็นขาขึ้นค่อนข้างชัดเจนนะครับเพราะนั้นต้องดูด้วยว่าแนวโน้มเป็นแนวโน้มอะไรถ้าเป็นขาขึ้นต้อง sideway down พักตัวไปต่ออันนี้เรียกว่า bullish flag นะครับนะถ้าเป็นลักษณะของตัว demand นะครับจะ sideway ในลักษณะในแนวนอนนะครับก่อนที่จะ break out ไปต่อนะครับแบบนี้นะครับนะเพราะนั้นเวลาอ่านกราฟนะครับเพื่อนๆพยายามสังเกตเทรนก่อนอันดับแรกนะครับนะถ้าเป็นเทรนขาขึ้นเนี่ย sideway แนวนอนรอ break out นะครับสำคัญก็คือถ้าย่อ test ด้วยจะดีมากนะครับนะ break out ย่อ test นะครับอ่าตัวนี้จะทำให้เราเข้าเทรดได้นะครับโอกาสบวกมากกว่าลบนะครับนะแบบนี้เป็นต้นนะถ้าเป็นขาลงนะครับก็ต้องมาในลักษณะของการ break out นะครับลงมานะครับเด้ง test หาจังหวะ follow ตามนะครับนะอย่างเช่นตอนนี้ทองคำเนี่ยนะครับอย่างเงี้ยหลายคนบอกว่าเอ้ยผมจะเทรดฝั่งไหนดีนะครับเราต้องสังเกตก่อนว่าปัจจุบันเนี่ยกราฟเป็นยังไงอย่างเช่นตอนนี้เขามีการยก low ขึ้นและมีกรอบที่เขา break out นะครับนะก็ต้องให้ในเรื่องของน้ำหนักเรื่องของการ break out ด้วยนะครับนะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าทำ low นะต่ำกว่า low ก่อนหน้าได้นะครับนะอันนี้ค่อย cut loss ถ้าเพื่อนๆ buy นะครับนะอ่าถ้ามีการ buy หรือถ้ายังไม่ทำ low ต่ำกว่า low ก่อนหน้าแสดงว่าตัวทองคำเนี่ยนะครับ break out แล้วป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้อาจจะมีการปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องดูด้วยว่ากราฟ break low ก่อนหน้าลงได้หรือเปล่าถ้าเบรกได้แสดงว่า momentum sell นะครับอาจจะมีแล้วก็อาจจะมีการปรับตัวลงต่อได้นะครับตรงนี้ key สำคัญคือการ break low นะครับเพื่อสะท้อนแรงฝั่งนั้นๆนะครับเช่น break low ก็คือสะท้อนแรงฝั่ง sell เยอะและก็ควรนะ follow sell ตามนะครับแบบนี้เป็นต้นนะครับนี่ก็คือวิธีการอ่านกราฟสำหรับเพื่อนๆที่กำลังฝึกเทรดหรือว่าฝึกนะฮะอ่านกราฟนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมโค้ชเจคุณเจนกันด้วยนะครับ